อะไรต่อเครื่องตัวนี้มันเป็นเครื่องมิตซูครับตัวนี้เป็นรุ่นแรกรุ่นดึกดำบรรพ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้
รุ่นตั้งแต่ผมเกิดรุ่นวางสิตอนนั้น
อันนี้เครื่องตัดหญ้ามาซ่อมมาเนื่องจากว่าน้ำมัน
ครับ
รั่วไหลแล้วก็เร่งเครื่องไม่ขึ้น
มันรั่วครับ เออ
ตัดหญ้าก็แทบจะไม่
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ให้ช่างอ้วน ดี ไอ วาย ดู ให้ พอดูแล้วจะเห็นว่าตัว ประเก็น
เออโปรเกนตามปกติเขาจะไม่ใส่โปรเกนแบบนี้นะครับเขาจะใส่โปรเกนกระดาษ มันจะไม่ยุ่นไม่ยุ่นไม่
อันนี้ประเก็น
อันนี้มัน
ยางเหรอ
อันนี้มันเป็นโปรเกนอะไรก็ไม่รู้สงสัยมันจะเอาเกือบมาครับมาซ้ำ
<laughs>
<laughs> เอาเกือบมาทำไม่ต้องไปพูดนี่มั้ง
ก็ต้องเปลี่ยนประเก็นใหม่ประเก็นตัวไอ้ ตรงลูกลอยเนาะ
ใช่ครับตัวคาบูครับตัวคาบูตัวเป็นลูกลอยครับ
ตัวคาบู ตัวปิดลูกลอย
ใช่ใช่ครับใช่
ตัวคาบูตัวปิดลูกลอย
อัน
มันรั่ว
ผมวานหน่อยครับท่านยูทูบเบอร์ครับผม
เอาไหนอันนี้ป่ะ
ก็ส่องเข้าไปเองนะกระดาษโปรเกนตัดนะครับผม
นี่ป่ะ
ครับนี่แหละครับโปรเกนตัดนะครับตัวนี้เป็นโปรเกนจริงๆไม่ใช่โปรเกน
ไม่ใช่กระดาษป่ะ
อ่าไม่ใช่กระดาษครับเป็นเป็นโปรเกนครับอันนี้โปรเกนตัดนะครับตัวนี้ต้องซื้อจากร้านเขาไปทำเองก็ไม่ได้นะครับ
อันนี้ประเก็น ประเก็นตัด อืม
เออไปทากับเปียกไม่ดูก็ไม่ได้นะครับเด้อ
แต่ทำไมดูมันเหมือนกระดาษ
เออ
<laughs> มันเป็นประเก็นเหรอประเก็นกระดาษเหรอ
เอาเป็นเป็นโปรเกนรถยนต์ได้นะครับ
อ๋อ
ตะกี้ผู้เฒ่าเก่าก็เจ้าอัน อันนั้นเด้
แล้วเราก็ซื้อมาตัดเอา
ครับมันมีอย่างพร้อมเด้มีเก่ามีอย่างพร้อมมีอย่างดู
ไอ้ ไอ้นี่น่ะมีกาวด้วยป่ะ
ไม่อันต้นดู
อ๋อ
เขาเจ้าขี่รถตอนสมัยตะกี้เขาเจ้าไปทงไปท่าไปเรื่อยไม่ตะกี้นะ
เนาะ
มาเนี่ยมันปกินมันฟ้าสูบมันหัวตาตามาบ่ได้เขาเจ้าก็ถ่ากับปีกดูนะครับผม
อ๋อ
ผู้เฒ่าเก่าตะกี้นะ ถ้าเปียกดูใส่แล้วมันก็เป็นแผ่นก็เจ้าก็มาตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ก็ใช้ได้สิ
ครับก็ใส่เขาไปตัดตามหันเลยบัดนี้ผู้เฒ่าเขาเจ้าเฮ็ดได้แต่ว่าผู้เขาซุ่ม
อ่า เออคนสมัยเก่าสมัยโบราณ
ครับสมัยโบราณเขาเฮ็ดได้
อืม อันนี้ตัดตามขอบเดิมของมันป่ะ
ครับต้องตัดตามขอบเดิมเพราะว่าเอาไปทำตรงนั้นเขาเอาเกือบตัดใส่ให้ครับนี่เกือบนี่มันจะเป็นเกือบยางเลยนี่
อืม ทำไมทำอืม
บ่มันพอพออย่างยังว่าเอารถนะมันบ่มีหรอกครับกับโปรเจกต์ซุมนี้มีแต่ตัดเอา
มันก็ ทำให้น้ำมันรั่วเวลาตัด
ถ้าถ้าว่าเป็นพ่ออุปกรณ์อุปกรณ์บางอย่างมันคล้ายๆมันก็ซัดเลยจังซี่นะ
เวลาเราเหวี่ยง อืม เวลาเราเหวี่ยงตัดมันก็ทำให้น้ำมันมันไหลออกมา แล้วเร่งเครื่องก็ไม่ขึ้น นี่ก็วาง วางก่อนนะครับเพื่อที่จะตัดให้มัน เข้ารูป ตอนนี้เราได้ตัดประเก็น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเอาใส่ ประเก็นกระดาษเก็นกระดาษ ของเก่ามันขาดเนาะ หมดสภาพ ครับ
ใช้ใช้โปรแกรมกาวเลย
นี่ใช้ประเก็นกาว เปลี่ยนใหม่ รุ่นทดลองบ่ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ มันก็จะง่ายกว่า
ชึบ
เป็นรุ่นทดลอง
นี่ทดลองครับเครื่องแรก
เครื่องแรกบ่ ของร้านช่างอ้วน
โอ้โอ้ตายตายตาย โอ้น่ะ โอ้ยก็ยามมันหัวเนาะมันบ่ลงเนาะ
นะ เข้าบ่ บ่เข้าบ่
สูง
ก็เปลี่ยนตัวใหม่แล้วกัน
นะ
นะ
หัว ผมจะเนี่ยเห็นปะ
มันก็ต้องเปลี่ยนตัว
เนี่ยเขามันเข้าไม่สนิทเนี่ยตัวนี้ตัวนี้
กันนั่นนะ มันยาวไปโพด
ครับ
ก็ตัดออกให้สั้นแล้ว
เห็นปะมันขำเห็นปะ
อ่า
ขนาดเนี่ยลงมันยังไม่อยากลงอยู่เลยเนี่ย ใช่ครับ
อันนี้เนื่องจากว่า ตัว สลัก
สลักล็อก
ล็อก
ตัวปิดน้ำมัน
ตัวปิดน้ำมัน
มันโผล่เยอะ
อืม
มันดัดแปลงให้อยู่แต่ว่ามันทำไม่เนียนเท่าไหร่ มันก็เลย
อืม มันก็เลยปิดฝาไม่สนิท
ฝามันเลยปิดไม่สนิทครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
มันก็เลยทำให้น้ำมันมันรั่ว
เออเห็นไหม
ออกมา นี่
ไม่ใช่อะไรของมันซ้ำ
อัน อันนั้นเป็นอะไรเป็นตะปูหรือเป็นอะไร
เป็นอะไรอย่างนั้นนาฬิกาตัวนี้
อืม
มันเก็บได้อยู่ตรงนั้นแหละมันเยอะแยะไป
อืม ต้องตัดน้ำมันสั้นลงมาอีกนิดนึง เพื่อที่จะให้ฝามันปิด
ใช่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 
ให้สนิท ไม่งั้นน้ำมันก็จะไหลออกมา ไม่ถูกช่อง
ตัวนี้ใส่
ช่างนี่ไม่ต้องใส่แว่นขยายเนาะ
ไม่ครับ
สายตายังได้อยู่
ยังดีอยู่จ้า
อ่า เอาของเดิมใส่บ่
ตัวนี้ใส่ เพราะว่ามันลงไม่สนิทเฉยๆ มันค้างโคโม่เฉยๆมันเลยมัน
อ๋อ
มันก็เลยไหลออกข้างๆอันนี้ก็ก็ใช้กาวตัวนี้อัดซะใช่ไหมล่ะ มันก็จะดีขึ้นอีกเยอะเลยบ้าน
อ่า อืม
ถ้าอันนี้ถ้ากาวอันนี้ถ้ามันไม่แห้งพอแล้วเราเอาไปใช้มันก็ถูกน้ำมันก็เอาอีกแล้ว
อืม
อ่า ผ่านแน่นอนครับ รับประกันให้รับประกันให้แน่นอนแน่นอน
ทีนี้ เอาของเดิมใส่
ครับแล้วก็เอากาวใส่เข้าไปอีก
เนื่องจาก กาวอัดต่ออีกชั้นหนึ่ง
เชื่อใจได้ครับทั้งวันไม่มีปัญหาครับทั้งวันทำทำทำได้ทำรู้ด้วย
แล้ว
ว่ามันเป็นจังซีจังซีต้องทำแบบนี้ ใช่โอ้ยอันนี้ไม่ใส่ก็ไม่ได้นะครับต้องต้องใส่ใหม่นะครับต้องต้องครับต้อง
เชื่อได้ อ้าวลืมลืมลืมมาใส่
ไม่ได้ลืมครับอันนี้คือสาธิตให้ดูว่าเวลาอันนั้นต้องให้ใส่ครับผม
อ๋อสาสาธิตเหรอนึก นึกว่าลืม
ไม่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 อย่ามั่วอย่ามั่วครับอย่ามั่ว
อ๋อ นึกว่าช่างช่าง โอ้ไม่ได้ลืมเนาะ
เออไม่ได้ลืมครับเอาเข้าดูวิธีการเอาเข้าอย่างนี้อย่างเงี้ย
เออ เป็น เออวิธีเอาเข้าอ๋อเป็นการ
ก็เราออกมาดูให้ดูใหม่เฉยๆ
การลองดูก่อน <laughs> เออ เออ
แล้วก็จับเครื่องมือขึ้นแล้วก็ใส่น็อตเข้าไป
ก็ใส่น็อตเอา
เออ น็อตตัวเล็กๆสองตัวนะครับ แย่เข้าไป
แต่ลูกลูกแต่ลูกลอยเราไม่ต้องปรับอะไรแล้วเนาะ
ปรับแล้วเด้
งปรับแล้วเนาะ
ผมทำแล้วเด้
อ๋อ
ตอนนี้ก็ใส่น็อตขันเข้า อันนี้น้ำมันอย่างนี้มันไม่ไหลออกมาจากถังเนาะ แสดงว่าฝาปิดสนิท ปิดสนิทดีมันไม่ออกมาทางรูอากาศไม่มีดูน้ำมันลงไหม
ตัวน้ำมันลงก็ขันน็อต
อันนั้นดูที่ตูดมัน
ที่ตูดมัน
มันจะไม่ได้เหนื่อย
ตูดคาบู
มันจะไม่ได้เหนื่อยดึงเอ้ามันไม่สงสัยมันจะลงแล้วล่ะเนาะ
เออ
ลงมาก่อนเราแล้วล่ะ
อืม มันลงอยู่แล้วน้ำมันลงดีเอง
ลงจนท่วมมาดิ
ลงจนท่วม
ถ้าเราเปิดปุ๊บมันลงปั๊บมันจะเห็นเลยเนาะตามะ
อืม
อ่ะดูกัน เปิดโซกนะครับตอน แรกๆก็เปิดสวิตช์ด้วย
เปิดสวิตช์ ลองลองติด
ยางอย่าเอาไปฮัดนะครับถ้าฮัดมันจะเล้ง
ลองติดเครื่องยนต์ลองติดเครื่องดู
เอาลงครับปัน
เอาลง โชคลง
โชคลง จะให้มันแรงเท่าเครื่องไมกีต้าของช่างอ้วนมันก็ไม่แรงหรอกครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นดึกดำบรรพ์ รุ่นโบราณครับ
ครับ
รุ่นตาสว่างครับรุ่นนี้
ลองตัดดูเร่งมันกินหญ้าไหม
ฮะ
ลองตัดดูมันเร่งกินหญ้าไหม
เอา
เอาดับแล้ว มันไม่แรง
ได้ได้ได้
อันนี้ปรับอะไรมันเนี่ย ปรับอากาศป่ะ อันนี้ปรับอะไรมัน
อันนี้คือ ปรับเบามัน ปรับให้มันเด้งจังเลย
ปรับให้เร่ง
เออ
ปรับให้เร่งขึ้น
ปรับให้มันเร่งขึ้นถ้าเบาเกินมันดับ
ครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับตัดหญ้า
คุณน้า คุณน้าของผมตาโตตอนนี้
บอกอ๋อ อ้าว
จะเร่งไว้นะป่ะ
<laughs> เออมันต้องปรับขึ้นอีกไหม ทำความสะอาดช่องอากาศ เพื่อให้เร่งขึ้นได้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ไม่ตกปรับได้ดอกนะนอกจากจะ
บ่
เช็ดเครื่องล้างกระบงกระบิวแค่ถ้อยต่อให้แล้วแค่เมานะ
อ่า แค่นั้นบ่
ครับ มันไม่มีจูนอากาศได้ครับพวกนี้มันมันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์มันไม่ใช่เครื่องฮอนด้าครับ
อย่างว่าเนี่ยพอ ปกติเร่งบื้อมันก็จะบื้อแรงขึ้นเราถึงรถเนี่ย
ครับ
ลงคันเร่งลง
เอาไปแม่มาเสียไปเลย มาปืดปืดด้วยเหรอ
ก็
ร้อย
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ พร้อมที่จะเอาไปใช้งานแล้วครับ
พร้อมที่จะเอาไปใช้งานแล้วนะครับ มาขอบคุณมากนะครับที่ตามรับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ